สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการเล่นเกมรับแบบ top rank ที่เขาใช้กัน หรือว่าเทคนิคที่เขาใช้กันนะครับ ก็บางคนก็ rank น้อย 5 6 แสน 7 แสน8แสนก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอแบบคนที่ rank ล้านล้านหนึ่งล้านสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาจะมีเทคนิคในการเล่นเกมรับแบบประมาณนี้ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่ อันนั้นแล้วก็แล้วแต่การฝึกฝนของแต่ละคนนะครับ ก็อย่างแรกเลยเราก็ไปดูการตั้งค่านะครับ ก็เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง อันข้างบนก็ยังไม่ค่อยสำคัญ อันนั้นมันก็เป็นความถนัดของแต่ละคนนะข้างบนนะพวกปุ่มอะไรพวกเนี้ยอันนี้ครับ เราก็มาดูหลักๆเลยครับที่เขาจะปิดกันนะเรียกว่า top rank ส่วนใหญ่ก็จะปิดไว้นะครับ ก็จะมีเล่นอัตโนมัติ 2 อันนี้นะอันนี้เนี่ยครับอันนี้ก็มันจะทำให้เราเล่นคุมกองหลังได้ง่ายกว่าปกติ ถ้าเกิดเราเปิดนะครับ ถ้าเปิดเนี่ยมันจะเป็น AI อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดนิ้วเราไม่อยู่ในหน้าจอไม่รู้กี่วินะ มันจะมี AI มาช่วยเล่นแทนสักแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยแนะนำให้ปิดไว้นะครับสองอันนี้ให้ปิดไว้ แล้วก็การ สลับนักเตะมันจะมี 2 อย่างนะครับ2อย่างกับอันนี้นะที่หลักๆเลยนะครับ ก็ผมแนะนำให้เปิดอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็ ให้เปิดก็ได้ครับ แล้วแต่ใครถนัดนะลองไปเปิดดูครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะปิดนะ ผมจะปิดไว้นะครับ เพราะว่าแต่ลูกโด่งลูกกระฉอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวนักเตะค่อนข้างยากผมแนะนำถ้าเกิดเป็นมือใหม่เล่นเกมรับผมแนะนำให้ปิดไว้นะครับนี่ครับนี่หลักๆเนี่ยครับสองอันนี้คือต้องปิดไว้นะครับ โอเคครับ
Fala, Villani, galera que está nos acompanhando.
เราเข้า มาในเกมเพื่อ ซ้อมเล่นเกมรับแล้วครับก็
São duas boas equipes. Eu espero um jogo disputado.
ปุ่มเล่นเกมรับก็จะมีการเปลี่ยนนักเตะครับเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ ก็ถ้าเกิดเราปิดไว้เลยเวลาเราเล่นเกมรับเราแค่ขยับอนาล็อกซ้ายครับ
Thuram
แล้วก็กดกองหลังตัวที่2ไล่นะฮะแล้วก็บังบอลนะครับนี่คือการคุมโซนนะ
vai avançando com a bola.
เทคนิคแรกก็คือเป็นเทคนิคเรื่องของการคุมโซนนะครับ
Recupera a defesa esperta. O ataque está morto.
แล้วก็มันจะมีการเล่นเกมรับอยู่ 2 อย่างก็คือเป็นการคุมโซนแล้วก็การ press นะครับ ถ้าการ press ก็คือเรากดอย่างนี้เลย เรากดกองหลังตัวที่2ปุ๊บแล้วเรากดวิ่งค้างเลยครับ
Lautaro Martinez.
นี่คือการ press นะครับ มันจะมี 2 เทคนิคในการเล่นเกมรับนะครับ ก็คือมีเรื่องของการ
Primeiro tempo se encaminhando para o final, daqui a pouco o intervalo.
คุม โซนเล่น เกมรับ แล้วก็
Derrota em casa até aqui, Caioba.
เรื่องของ การ press เพื่อแย่งบอลนะ ครับ
É claro que seria melhor fazer 1 a 1 antes do intervalo,
อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวผม
mas o time não pode se afobar.
ก็สอนเรื่องของการคุมโซน ก่อน
Tem que fechar os espaços sem a bola
ถ้าเกิด เราก็กด ตั้งรับไปเลยครับนี่เวลาเราเขาบุกมาครับ
e buscar a virada com organização. Tem muito jogo pela frente.
นี่ครับ พยายา มดักว่าเดาเขาว่าเขาจะเตะบอล ไปทางไหนนะครับ
Tá aí, o apito final encerrando a primeira etapa.
อันนี้ก็จบไปก่อนนะ โอ้โหอันนี้เราก็มาซ้อมกับบอ
Daqui a pouco tem mais bola rolando.
ทก่อน ผมว่าให้มาซ้อมกับบอทก่อน แล้วค่อย ไปลงสนามจริงนะนี่ครับ
Começa o segundo tempo. Bola rolando aqui no Estádio Morumbi.
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีที่ 2 ก่อนแล้วกัน วิธีการ press เลยครับนี่ press เพื่อเอาบอลครับเนี่ยครับนี่คือการ press นะครับมันจะไล่ตัวหนึ่งแล้วเราก็อีกตัวหนึ่งวิ่งไล่ดักครับนี่ครับไอหัวสีฟ้าข้างบนอ่ะเราวิ่งไล่ดักนะมันจะ
Çalhanoğlu. Mkhitaryan. Aciona Lautaro.
press ครับนี่คือการ press นะครับ
Divide para ficar com a bola.
การ press แบบ มันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของถ้าเกิดเขาแก้ press เราได้เขาก็จะจ่ายไปข้างหน้าได้ง่ายกว่าเดิมครับ
Yaya Touré.
โอเคครับ ส่วนวิธีต่อไปก็คือการคุมโซนครับนี่ครับเดี๋ยวก็ดักครับเราจะบังคับตัวเดียวเห็นไหม
Nicolo Barella. Thuram. Çalhanoğlu.
AI มันจะยืนจ้องให้เราเห็นไหมแล้วก็เดาเขาว่าเขาจะดักไปทางไหนนี่คือการ
Lautaro Martinez.
คุมโซนครับ
É para fazer!
นี่ครับ โอเคก็ 2วิธีนี้ครับ
Faz o corte na área. Que beleza!
ที่ผมบอกมันจะมีวิธีการเล่นเกมรับอยู่2อย่างก็คือการ press เพื่อแย่งบอลแล้วก็ดักบอลให้รวดเร็วแล้วก็เป็นการคุมโซนนะครับเป็นการคุมโซนนะครับก็คือจะใช้อนาล็อกซ้ายเนี่ย
Cruyff. Yaya Touré. Sobra campo para jogar no ataque.
ซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยผมก็สาธิตให้ดูนะเดี๋ยวผมคืนบอร์ดให้บอล
Tem espaço, dá para avançar.
ก่อน โอเค โอเคอันนี้เขา ได้บอลแล้ว
Tira do jeito que dá.
ไม่ได้วะ เตะออกไปก่อนแล้วกัน
Chegamos à marca de 15 minutos.
เตะออกไปก่อนโอเคครับ
Bateu mal, mal.
การคุมโซนก็คือเราจะใช้อนาล็อกซ้ายนี่ครับฝั่งนี้ครับแล้วก็การเปลี่ยนนักเตะมาเนี่ยแล้วก็กดวิ่งปุ๊บดักทางกดวิ่งปุ๊บดัก
Ela vai embora sem perigo. Mkhitaryan.
ทางอะไรเงี้ย
Passe para o Barella.
เนี่ยเปลี่ยนปุ๊บวิ่งดักทางเนี่ย นี่ครับ เนี่ยโอ้โหแต่บอลมันอ่อนว่ะ เดี๋ยวไปลงสนามจริงดีกว่าเดี๋ยวผมไปลงสนามจริงดีกว่าจะได้แบบเล่นแบบพอรู้เลยโอเคครับ
Henrique. Vem Eusébio. Cruyff.
โอเคเราเข้ามาในเกมอะเดี๋ยวผมก็
Boa noite para você ligado na EA Sports.
จะตัดภาพเฉพาะตอนที่ผม เล่นเกมรับแล้วกันจะตัดแล้วก็ลงรวมๆ
Daqui a pouco bola rolando.
ไว้นะเวลาผมเล่นเกมรับ
Aqui quem fala é Gustavo Villani. É sempre um prazer estar contigo e com ele, o meu parceiro Caio Ribeiro.
การบุกก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็ค่อยลงคลิป สอนอันนี้เขาก็มาแผน 5-2-3 อันนี้ก็เกม รับเหมือนกันครับรอสวน
E hoje o jogo promete, vai ferver.
เกมรับดีครับ โอเคจังหวะนี้เราเล่นเกมรับครับ
Caio. Cabeceio forte, bem posicionado.
นี่ ครับ ถอยเลยครับ
A bola acabou passando do lado do gol.
นี่ครับถ้าเกิดจังหวะอย่างนี้ ก็ไม่ต้องไป แย่งก็ได้นะถ้าเกิดเรายังเสมอก็อยู่อ่ะ
Rafinha.
นี่ครับแล้วก็คุมผมก็จะเปลี่ยนนักเตะไปเรื่อยๆนะเนี่ยแล้วก็วิ่งนะดักว่าเขาจะจ่ายทางไหนเขาวิ่งไปทางหนึ่งแล้วโอเค
Rafinha.
อันนี้ก็การลูกมงเขาครับเห็นไหมให้วิ่งตัวหนึ่งครับการลูกมง
Domina, toca, sem pressa, com paciência, trabalhando para desempatar o jogo.
เปิดมา เคลียร์ได้ครับ นี่นะ เห็นเอ็มได้ชาป่ะผมบังคับเพื่อดักทางนะแล้วก็เอาตรงหลังตัวที่2วิ่งทีนึงครับเนี่ยแล้วก็วิ่งเนี่ยได้แล้วแย่งบอลได้แล้วโอ
Beckham.
เคประมาณนี้ครับ
Recuperação da bola, eles têm a posse.
ครั้งแรก
Sendo, vai ganhando o campo.
มาดูจังหวะนี้ครับเราได้เล่นเกมรับอยู่แล้วครับนี่ครับก็ดักทางเลยครับเนี่ย เปลี่ยนพยายามกดเปลี่ยนบ่อยๆครับแล้วก็ไม่ต้องวิ่งเยอะครับเนี่ยดัก
Ashraf Hakimi.
ถ้าเกิดเขายังไม่เข้าพื้นที่ในการยิงนะ
Com ela, Rafinha.
นี่ครับเราก็ จ้องไว้เลยครับ เขาก็เปิดนะไม่มีอะไรครับเห็นไหม เราแค่แบบใจเย็นนิดนึงนะแค่แบบบังคับให้มันนิ่งนิดนึงอันนั้นหรอกอะ
Cruyff recebe.
จังหวะนี้เขาได้สวนครับเนี่ยดักตัวนึง นะปะถอยถอยเลยครับถอยเลยครับเห็นไหมวิ่งถอยเลยแล้วก็เราก็กดกองหลังตัวที่2วิ่งเอานะ
A placa indica mais 2 minutos.
นี่ครับ นะสลับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
Daí, o apito final. Bola rolando aqui no Estádio Olympique.
โอเคจังหวะนี้เขาได้บอลนะครับนี่ครับ
Vamos nessa.
การลูกสูตรทีหนึ่งนะเขาจะลูกสูตรหรือเปล่า
Segundo tempo.
ไม่ลูกสูตรครับ พยายามดักมาสังเกตนิ้วซ้ายผมครับหน้าจอนะเห็นไหมไล่ตัวหนึ่งครับแล้วก็ดักตัวหนึ่งนี่ประมาณนี้ครับ
Hakimi. Pepe. Desailly.
ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
Kim.
ถ้าเกิดเขาจ่ายไวอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะดักได้หรือไม่ได้นะบางที
Alfonso Davies.
เขาก็มีเทคนิคการ
Bola de pé em pé, buscando o gol da vitória.
บุกไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เทคนิคการเล่นเกมรับไม่เหมือนกันแต่ถ้าต้องนิ้วไวนะแต่ผมเคยเจอคนเล่นเกมรับนิ้วไม่ไวแล้ว
Rafael Leão.
แบบ
Federico Chiesa.
แทบจะจ่ายบอลไม่ได้เลยครับนิ้วแบบไวจัด
Alfonso Davies.
โอ้โห เขาเปิดมาโอ
O goleiro faz a defesa com tranquilidade.
เคเกือบนะ โอเคจังหวะนี้ผมขึ้นนำละผมก็จะกดตั้ง
Mas a finalização saiu assim mesmo.
รับละ เพราะว่านักเตะจะได้ไม่ลอยนะเดี๋ยวเขาจะ เล่นลูกสูตรกัน
Movimentação no banco do Barcelona, vamos ver.
เราก็ตีเป็นตรงกองหลังเลยครับ
Federico Chiesa.
นี่โอเคเห็นไหม
Divide bem na bola, limpo, manda pela lateral.
นี่แค่เรานิ่งนะ แล้วเราก็สังเกต ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในสนามสายตาเราต้องแบบกว้างๆหน่อยครับ
Hakimi.
เราดักนะเขาจะไต่กลางหรือเปล่านะไม่ทันครับ
Cristiano CR7 para fazer!
โอ้โหลูกนี้โดนครับพอเราดักไม่ทันนะลูกเวลาลูก ทุ่มอะไรพวกนี้นักเตะมันจะยืนห่างนะยืนแบบมั่วครับ
Do Barça!
มันน่าจะเป็นจุดแบบที่เกมต้องแก้ไขนะ
Jogo empatado, tudo igual.
เพราะมันยืนแบบห่างมากครับทำให้แบบจ่าย
Agora complicou, Villani.
ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
O Barça voltou pro jogo. Fine a vitória.
โอเคครับผมก็ขึ้นนำแล้วเนี่ยเขาก็ลูกสูตรอีกแล้ว นี่ผมก็ดักอยู่
Hakimi.
โอ้โหหลุดว่ะ
40 do segundo tempo.
ได้ปะโอ้โหได้สวย หมดเวลาแล้ว นี่ฮะ
Passe para o Adeyemi.
เกมรับมันก็เล่น บางจังหวะก็
Bola para Johan Cruyff.
เจอคนบุกดีๆก็เล่นยากนะ
Nico Williams.
แล้วอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะต้องลองไปฝึกซ้อมเอาดูครับ
Henrique.
จริงๆมันมีคนที่เล่นเกมรับเก่งกว่าผมอีกเยอะแยะเลยครับ
Yaya Touré.
พวก top อะครับ
Termina o jogo!
โอเคก็ประมาณนี้
Para confirmar a vitória em casa, eles passam o trator.
นะเบื้องต้นเขาเรียกว่าเป็นการเล่นเกมรับแบบเบื้องต้นที่แบบเขาใช้กันบ่อยๆ
A gente precisa aplaudir a luta do time até o final, Villani.
นะครับ พวก rank top 100 top 50 top 10ใช้ กันบ่อยอันนี้ก็
Acreditaram até o fim e saíram com a vitória.
คือแล้วแต่ใครว่าใครจะนิ้วไวนะแต่ผมเคยเจอคนที่นิ้วไวเล่นเกมรับแบบ ไวๆแล้วแบบว่าแทบจะจ่ายไม่ได้ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนตัวนักเตะที่ไวแล้วก็แม่นยำนะ ก็ลองไปฝึกดูครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะขึ้นล้านด้วยนะครับก็จะ re-rank แล้วโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ